ความเดิมตอนที่แล้ว หวังเหยียนเฟิงสอนการเปลี่ยนร่างเทพอสูร ซึ่งทำได้โดยการใช้วิธีกระตุ้นสายเลือดอสูรหมาป่าวายุให้ตื่นขึ้น มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆสำหรับถังซาน แต่ถังซานทราบดีว่าเขาไม่สามารถทำได้ เนื่องจากในสายเลือดของเขาไม่มีสายเลือดของอสูรหมาป่าวายุผสมอยู่เลยแม้แต่น้อย ตอนที่ 17 หลังจากที่หวังเหยียนเฟิงนำถังซานและเด็กๆอีก4คนฝึกฝนการใช้พลังอสูรหมาป่าวายุแล้ว เขาก็ให้พวกเด็กๆกลับไปฝึกฝนต่อที่ห้องของตัวเอง จนกระทั่งถึงเวลาอาหารเย็น หวังเหยียนเฟิงจึงพูดกับหวังตา หวังเอ๋อ และหวังซานว่า ข้าคิดว่าข้าควรตั้งชื่อให้พวกเจ้า ให้พวกเจ้าได้มีชื่อเป็นของตัวเอง พวกเจ้าต้องการหรือไม่ ข้าอยากได้ หวังตาพยักหน้า ข้าก็ต้องการ หวังเอ๋อกระพริบตามองเขา หวังซานมีรูปร่างที่สูงที่สุดในกลุ่ม สูงกว่าถังซานอีก แต่ผอมมากราวกับไม้ไผ่ เขากล่าวว่า แบบนี้จะดีหรอ ดีสิ หวังตาจ้องมองหวังซาน หวังซานดูเหมือนจะกลัวหวังตา จึงพยักหน้าตกลง งั้นก็เอาแบบนี้ ข้าคิดชื่อให้ทุกคนแล้ว หวังตา ต่อจากนี้ไป เจ้าชื่อว่าหวังเฉา หวังเอ๋อ ก็กลายเป็นหวังจง ส่วนหวังซานก็ชื่อหวังเสี่ยวเลย หวังเฉาดีใจมาก นี่มันดีมากเลย ขอบคุณครับอาจารย์ ในที่สุดข้าก็มีชื่อเป็นของตัวเอง ส่วนหวังจงทำแค่เพียงกระพริบตา ไม่ได้พูดอะไร แม้เขาจะผอมบางเหมือนกัน แต่เมื่อเทียบกับหวังต้าและหวังซาน เขาดูสงบเสงี่ยมมากกว่า แต่เขาไม่ใช่คนขี้กลัว เมื่อเทียบกับเหตุการณ์บูชายัญ เขาเห็นแค่ความเกลียดชังในแววตาของหวังจง ไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว ชื่อของข้ายาวไปไหม หวังเสี่ยวเล่ยขมวดคิ้ว ทำไมเจ้าถึงพูดมาก เอาแบบนี้แหละ ขอบคุณครับอาจารย์ หวังเฉาจ้องมองเขา ทำท่าทางเหมือนกับเป็นพี่ใหญ่ แต่จริงๆแล้ว อายุของเขาก็มากที่สุดนั่นแหละ ถังซาน ให้อาจารย์ตั้งชื่อให้เจ้าด้วยสิ หวังเฉาพูดด้วยความหวังดี แต่ถังซานส่ายหน้า ไม่เป็นไร ข้าชอบชื่อถังซานอยู่แล้ว แล้วแต่เจ้า งั้นก็เอาแบบนี้แหละ ไปกินข้าวกันเถอะ หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว ทุกคนก็กลับไปฝึกฝนในห้องของตัวเอง หวังเหยียนเฟิงต้องช่วยนำทางให้แก่สามพี่น้องหวังเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถเข้าสู่สถานะการฝึกฝนกระตุ้นสายเลือดได้ด้วยตัวเอง ส่วนถังซานไม่จำเป็นต้องทำ และสิ่งที่ทำให้หวังเหยียนเฟิงประหลาดใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่เขาช่วยนำทางเพียงครั้งเดียว หลิงมู่เสียก็สามารถกระตุ้นสายเลือดและฝึกฝนได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเกินความคาดหมายของเขาเช่นกัน เมื่อยามค่ำคืนดึกขึ้นเรื่อยๆ ถังซานที่นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียง ค่อยๆลืมตาขึ้น เขาเหลือบมองไปยังเตียงตรงข้าม หวังจงยังคงฝึกฝนอย่างจริงจัง ลมหายใจของเขาสงบมาก ถังซานสามารถรับรู้ได้ว่าเส้นเลือดในร่างกายของเขากำลังเต้นตามจังหวะ ปรากฏการเคลื่อนไหวขององค์ประกอบธาตุลมรอบๆร่างกายของเขา ถังซานค่อยๆลงจากเตียงอย่างเงียบๆ สายตาของเขาคมกริบ ในหมู่เด็ก5 คน เขาเป็นคนที่อายุน้อยที่สุด หวังเฉาอายุ 17 ปี หวังจงอายุ 14 ปี หวังเสี่ยวเล่ยอายุ 12 ปี หลิงมู่เสี่ยอายุ 10 ปี แต่เขาอายุเพียงแค่ 8 ปีเท่านั้น ในที่สุดชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยๆก็มีความสงบ ไม่ต้องกังวลว่าจะกลายเป็นอาหารอีกต่อไป ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการเพิ่มพลัง เขามีเวลาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องออกไปจากที่นี่ และยังเป็นช่วงเวลาแห่งการแก้แค้นด้วย ถังซานมองออกไปทางนอกหน้าต่าง ในทิศทางของลานกว้างกลางหมู่บ้านอสูรหมาป่าวายุ ถังซานกำมือแน่นอย่างไม่รู้ตัว แม่ที่เขาเคยพบเพียงแค่ครั้งเดียว ตายด้วยน้ำมือของพวกอสูรหมาป่าวายุ ทำให้เรื่องระหว่างเขากับพวกอสูรหมาป่าวายุ ไม่มีทางเลือกอื่นอีกต่อไป ถังซานเปิดหน้าต่างอย่างเงียบๆ แล้วกระโจนออกไป เขาปิดหน้าต่างอย่างระมัดระวัง แม้ว่าหวังเหยียนเฟิงจะมีพลังมากกว่าเขา แต่ด้วยวิชาลับที่ติดตัวเขามาตั้งแต่ชาติก่อน เขามั่นใจว่าเขาไม่ถูกจับได้ ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ ถังซานค่อยๆออกห่างจากที่พัก เขาไม่ได้เดินไปทางลานกว้าง เพราะเกรงว่าถ้าไปทางนั้น เขาจะเห็นกระดูกใต้แท่นบูชา และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ เขาเดินไปตามมุมมืดของกำแพงอย่างระมัดระวัง พยายามปกปิดร่างกายของตัวเองอย่างมิดชิด หมู่บ้านอสูรหมาป่าวายุแห่งนี้ เขาเคยมาแล้วหลายครั้ง แม้ว่าจะไม่รู้จักทุกที่ แต่ก็รู้จักภูมิประเทศเป็นส่วนใหญ่ ไม่นานนัก เขาก็มาถึงบ้านหินขนาดใหญ่หลังหนึ่ง จากระยะไกล เขาสามารถเห็นแสงไฟส่องออกมาจากในบ้านได้ และได้ยินเสียงดังออกมาจากข้างใน ถ้าใช้มุมมองจากชาติก่อนของเขา ที่นี่คือร้านเหล้า ไม่แน่ใจว่าเหล้าในโลกนี้จะเป็นอย่างไร แต่ที่นี่เป็นสถานที่ที่พวกอสูรหมาป่าวายุในหมู่บ้านชอบมากัน ในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะดึกมากแล้ว แต่ที่นี่ยังคงคึกคัก นี่หมายความว่าถังซานมาถูกที่แล้ว เขาคุกเข่าอยู่ในมุมมืด และจ้องมองไปทางประตูร้านเหล้าอย่างเงียบๆ เขารออย่างใจเย็น อาจเป็นเพราะมันดึกมากแล้ว เขาจึงรอไม่นานนัก ก็เริ่มเห็นว่าในร้านเหล้ามีร่างสูงใหญ่ของอสูรหมาป่าหลายตนเดินโอบไหล่กันออกมา พวกมันพูดกันเสียงดัง แต่คำพูดเหล่านั้นถังซานฟังไม่รู้เรื่อง เห็นได้ชัดว่าพวกมันเมามากแล้ว ถังซานจับตาดูพวกมันเดินไปทางหมู่บ้าน พอถึงทางแยก อสูรหมาป่าก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ถังซานจับตาดูอสูรหมาป่าตัวหนึ่งที่มีรูปร่างปานกลาง เขารีบเดินตามหลังไปอย่างแผ่วเบาและรวดเร็ว และเพราะอีกฝ่ายดื่มเหล้ามากเกินไป จึงไม่ได้สังเกตเห็น เผ่าอสูรหมาป่าวายุสามารถแยกแยะระดับพลังได้จากรูปร่าง โดยทั่วไปแล้ว ร่างกายที่เล็กคืออสูรหมาป่าระดับที่2 ร่างกายที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย คืออสูรหมาป่าระดับที่3 ส่วนอสูรหมาป่าที่มีรูปร่างใหญ่โตอาจจะเป็นระดับที่สูงขึ้น แต่ในหมู่บ้านอสูรหมาป่าวายุแห่งนี้ อสูรหมาป่าที่แข็งแรงมากๆนั้นหายาก อย่างอสูรหมาป่าท่านผู้นำที่สูงกว่า3 เมตร ทั้งหมู่บ้านก็มีอยู่เพียงแค่ตนเดียว เป้าหมายที่ถังซานเลือกเป็นอสูรหมาป่าระดับที่3 ซึ่งมีความแข็งแกร่งในระดับทั่วๆไป ในหมู่บ้านอสูรหมาป่าวายุเท่านั้น ถังซานเดินใกล้เข้าไปทางด้านหลังของอสูรหมาป่าวายุตัวนั้น แล้วยื่นมือขวาออกไป ขยับมือไปตามการเคลื่อนไหวของอสูรหมาป่าที่เดินโซเซ คลื่นพลังของวิชาเสียนเทียนถูกปล่อยออกมาด้วยวิชานกกระสาฉกมังกร ทำให้อสูรหมาป่าที่กำลังเดินเซ ล้มลงไปข้างหน้า แต่อสูรหมาป่าระดับ3ตัวนั้นยังคงมีความว่องไว แม้จะอยู่ในสภาวะเมาสุรา แต่มันก็ยังสามารถใช้มือยันพื้น และกระโดดลุกขึ้นได้ด้วยสัญชาตญาณ ถังซานจับจังหวะนี้กระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว ปลายเท้าเตะเบาๆเข้าที่หลังของอสูรหมาป่า สำหรับสัตว์ประเภทสุนัขและหมาป่า ส่วนหลังเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดของพวกมัน อสูรหมาป่าก็เป็นหมาป่า จุดนี้จึงมีความคล้ายกัน อสูรหมาป่าถูกถังซานเตะที่หลังจนล้มลง ขณะที่ปากกำลังจะตะโกนด่า ท้ายทอยของมันก็ถูกถังซานจับไว้ด้วยวิชาหัตถ์หยกเร้นลับ ปิดกั้นตรงเส้นเลือดที่คอ ทำให้มันหมดสติไปในทันที ทุกการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ 2-3 วินาทีเท่านั้น อสูรหมาป่าระดับ3ตัวนี้ก็ล้มลงไปกองกับพื้น ถังซานสังเกตรอบๆ เมื่อไม่เห็นมีสิ่งใดเคลื่อนไหว จึงรีบลากอสูรหมาป่าไปยังมุมมืด มือขวากดเข้าที่หน้าอกของมัน หลังจากฝึกฝนมานานหลายปี เขาจึงคุ้นเคยกับพลังธาตุลมที่อยู่ในเลือดของอสูรหมาป่าเป็นอย่างดี ทันทีที่พลังวิชาเสียนเทียนไหลเข้าไปในร่างกายของมัน เขาก็รู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของพลังธาตุลมในเส้นเลือด สิ่งที่ทำให้ถังซานรู้สึกประหลาดใจคือ อสูรหมาป่าที่ยังมีชีวิต มีพลังสายเลือดที่เข้มข้นกว่าอสูรหมาป่าที่ตายแล้วเมื่อ2 ปีก่อนมาก พลังวิชาเสียนเทียนไหลเวียนเข้าไป และไม่ลังเลที่จะกลืนกินพลังสายเลือดเหล่านี้ เขาดึงวิชาเสียนเทียน และรวมเข้ากับตาประทับสายเลือดธาตุลมที่ดูดซับเอาไว้ก่อนหน้านี้ สองพลังที่มีต้นกำเนิดเดียวกัน มีแนวโน้มที่จะรวมเข้าด้วยกันได้ในทันที แม้ว่าจะมีการกระจายในกระบวนการหลอมรวม แต่ถังซานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า การสั่นไหวของธาตุลมในตัวเขาแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่ธาตุลมที่แข็งแกร่งขึ้น แต่เป็นตาประทับสายเลือดธาตุลมที่แข็งแกร่งขึ้นต่างหาก นี่หมายความว่าเมื่อเขาใช้วิชาเสียนเทียน แปลงพลังเป็นคมมีดวายุ เขาจะสามารถสร้างคมมีดวายุที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ถังซานตื่นเต้นที่สุด คือวิชาเสียนเทียนของเขาที่ถูกจำกัดอยู่เพียงระดับที่3มานาน ได้รับสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงจากการดูดซับพลังในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าวิชาเสียนเทียนของเขาจะก้าวเข้าสู่ระดับที่4ในอีกไม่นาน เขาสังเกตอสูรหมาป่าตัวนี้อย่างละเอียด จำลักษณะพิเศษของมันเอาไว้ เขาไม่ได้ฆ่ามัน แต่ปล่อยให้มันนอนสลบอยู่ตรงนั้น จากนั้นถังซานก็รีบกลับบ้านพัก เขาไม่ต้องการฆ่าอสูรหมาป่าตัวนี้ ก็แค่คนเมาที่หลับอยู่ข้างถนน คงจะไม่มีใครสนใจ แต่หากมีอสูรหมาป่าระดับ3ตายในเมือง เรื่องนี้จะส่งผลให้เกิดความวุ่นวายขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา